อืม กินเยอะๆนะคะที่รัก
ขอบคุณครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ มา เดี๋ยวขอป้อนตัวเองคืนนะ
ขอบคุณงับ
อุ๊ยคู่นี้สวีทหวานจังเลยอะแต่งเมื่อไหร่จะเนี่ย
ไม่ต้องมาขำเลยนะ เพราะแกนั่นแหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฉันสองคนต้องมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่จะครบหนึ่งเดือนวะเบื่อจะแย่อยู่แล้ว
หรือเราไม่ต้องแกล้งเป็นแฟนกัน ท่านไม่รู้หรอก
ไม่ได้นะ บนไว้ก็ต้องไปแก้สิ แกไม่กลัวหรือไง
หึ ยอมแล้วค่ะ ยอมแล้วค่ะ
เราสองคนรักกันมากมากเจ้าค่ะ
ใช่ครับ บางนารักปีใหม่มาก
แล้วใครใช้ให้แกสองคนไปบนแบบนั้นน่ะ
สาธุ ขอให้พึ่งเลิกกับไอ้ปอนด้วยเถิด
มันจะเลิกกันจริงๆเหรอวะแก
ไม่รู้อ่ะ ก็เพิ่งมันมาขอให้คบกับปอนที่นี่ ก็เลยต้องมาขอให้มันเลิกกับปอนที่นี่อ่ะ
อืม ลองดูก็ได้ แล้วเราจะแก้บนยังไงอ่ะ นางรำโชว์เหรอ
ฉันว่าท่านคงเบื่อแล้วแหละ ดูเป็นร้อยรอบแล้วมั้ง ถ้าท่านช่วย ลูกจะยอมเป็นแฟนกับปีใหม่หนึ่งเดือนเลยเจ้าค่ะ สาธุ
ฮะ แกถามฉันยังเนี่ย
เอาเถอะนาแบบนี้แหละ ท่านจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่บ้าง
แกอ่ะไม่ถามฉันจะคำเลย ว่าไงพึ่ง ฮะ แกเลิกกับปอแล้วเหรอ
ตอนไหนอะ
สองวันก่อน สวยแล้ว
อืม ไม่ต้องมาขำหัวเราะชอบใจเลยนะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะที่รักมา มากินข้าวกันต่อดีกว่า
อ่า
อืม
พวกแกสองคนเลิกกันแล้วเหรอ
ถ้าไม่ติดว่าบนไว้หนึ่งเดือนนะ ฉันเริ่มตั้งแต่นาทีแรกละ
อืม ไม่ต่างกันเลยจ้านาชินี
เออนี่พวกแก ฉันมีเรื่องจะบอก ฉันมีคนคุยใหม่แล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ตอนไหน
นั่นดิเล่ามาให้หมดเลยนะ
ท่านเจ้าขาลูกเหนื่อยกับเรื่องความรักซะเหลือเกิน ลูกขอคนที่ตรงสเปคเลยนะเจ้าคะ ขอคนที่คิ้วดกดกสูงสูงแล้วก็ไม่เจ้าชู้ ขอแบบนี้เลยนะเจ้าคะสาธุ โอ้ยนี่แหละนี่แหละที่ฟ้าส่งมาให้เร็วทันใจเวอร์ พี่วินคะ
ไปไหนครับคุณ คุณ คุณ
อ๋อไปออฟฟิศซอยยี่สิบเอ็ดค่ะ
หมวกกันน็อกครับ มาเดี๋ยวผมทำให้ อ่ะนี่ครับ
อืม ดูแลขนาดนี้คิดอะไรกับเราปะเนี่ย นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเบอร์ไว้ได้ไหมคะ อ๋อ เผื่อเอาไว้โทรเรียกรถนะคะ
อ๋อได้ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
พึ่งแกเลิกบ้าผู้ชายก่อนเนาะ
โอ้บางนาแรงอ่ะ เขาเป็นคนดีนะเว้ย
ดียังไง
เขาดูแล take care ดีนี่ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วนะ
ตอนในปอนอ่ะแกก็พูดแบบนี้ตื่นก่อนค่ะ
แกอย่าเพิ่งหลงมากนะ พามาเจอผู้ฉันก่อน ฉันจะได้บอกว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ถูกต้อง
ก็ได้เดี๋ยวฉันพามาเจอพวกแก พวกแก นี่ไอซ์นะ ไอซ์ส่วนนี่บางนาแล้วก็ปีใหม่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูอะไรอีกอะ
ดูอะไรเหรอพึ่ง
อ๋อ ไม่มีอะไรอะ
พึ่งชอบกินเต้าหู้นี่กินเยอะๆนะ ยายตักให้
ขอบคุณค่ะ
พึ่งไปคุยกับฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวเรามานะไอซ์
บางนาแล้วฉันล่ะ
อยู่นี่แหละ
อะไรของแกเนี่ยไหนบอกว่าโอเคไง
แกอย่าเพิ่งหลงผู้ชายหัวปักหัวปั๊มเลยปะมีสติหน่อย
เอ้าเมื่อกี้แกยังพยักหน้าโอเคอยู่เลย
ใช่แต่ฉันว่าต้องดูอีกนะฉันว่ามันแปลกๆอ่ะ
แปลกไงอ่ะ
ฉันว่าเขามองปีใหม่แปลกๆอะ
ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยไปกลับโต๊ะ
นี่แกเลิกหลงผู้ชายแป๊บหนึ่งเนาะแกดูตอนเขามองปีใหม่นู่นดู
ปีใหม่มีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ ทำไมเหรอ
เปล่าครับ ถามเฉยๆ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแกคิดมากไปปะ
แกดูดีๆผู้ชายของแกมองเพื่อนเราแบบจะกลืนกินอยู่แล้วนะ
ก็ดูคุยกันปกตินี่
รอดูก่อน
แกนี่ไร้สาระและถ้าเขาชอบปีใหม่จริงเขาจะมาคุยกับฉันทำไมทุกวัน
ก็ให้รอดูก่อนไงไม่เชื่อก็แล้วแต่
รอดูก่อนก็ได้อะไปนั่งก่อนนะเหนื่อย
น่าเบื่อจริงเลยเวลาหลงผู้ชายนี่ ลำบากเพื่อนทุกที
โอ้ยพวกแก ช่วงนี้ไอเขาไม่ค่อยสนใจฉันเลยอะ
นั่นไงเริ่มออกลายแล้วละสิ
ใจเย็นก่อนนะ เขาอาจจะไม่ว่างหรือเปล่า
ไม่รู้ดิโทรไปก็ไม่ค่อยรับแล้วก็ตัดสายทิ้งตลอดเลย
เห็นไหมล่ะฉันบอกเลยว่าไอ้มันแปลกๆเชื่อฉันยัง
จะลำบากแค่ไหนฉันก็ไม่เคยกลัวเลยนะทำไมเขาต้องไม่สนใจฉันด้วยอ่ะ
ฮะ ลำบากยังไง ไหนเล่าดิ
เอ้าเฮ้ย
รถเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดอะดิ
แล้วแบบนี้ทำไงอ่ะ
สงสัยต้องหาร้านซ่อมอ่ะเพิ่งเดินไหวไหม
บอกไม่ไหวได้ไหมล่ะ ทำไมมันลำบากขนาดนี้วะ ทำไงได้อ่ะก็เรารักเขานี่
พึ่ง พึ่ง
อ๋อ ไหว ไปกันเถอะสบายมาก ไอ้เพิ่งไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อย
อีกนิดนึงนะพึ่งใกล้จะถึงร้านแล้ว
เดินต่อไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
งั้นเอางี้พึ่งนั่งแล้วจับแฮนด์ย้ายเขียนเอง
เอางั้นเหรอ
อืมขึ้นเลย
หูยซีนพระเอกเกาหลีเวอร์
โอ้โห ถ้าจะลำบากขนาดเนี้ยเลิกคุยไปเถอะ
ใจเย็นก่อน แต่ไอเขาก็เป็นคนดีไม่ใช่หรอ ถึงจะไม่มีสถานะ แต่เขาก็ดูใส่ซื่อดีนะ
แกรู้ได้ไงอ่ะ
เออ ก็ดูจากครั้งที่แล้วที่แกพามากินข้าวไง
ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟก่อนนะ
ฉันว่าไอ้อะชอบปีใหม่ชัวร์
ฉันว่าปีใหม่ก็ชอบไอซ์เหมือนกัน แล้วแบบนี้ฉันจะทำไงแล้วเนี่ย
เออ ใจเย็นรอดูไปก่อน
อืม เอ้า โห ไอซ์จะมารับก็ไม่โทรบอกก่อน งั้นเดี๋ยวฉันไปหาไอซ์ก่อนนะ
ชัดเลย
บางนาเพื่อนฉันไปกับคนที่ฉันชอบแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆนะแก ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะแรงแบบนี้เหมือนกัน
นี่ฉันต้องรู้สึกไงเนี่ย อีกคนก็เพื่อน อีกคนก็คนที่ฉันชอบ
หรือจะลองไปบนอีกทีล่ะ
ถ้าไอไม่ใช่เนื้อคู่ของลูก ขอให้ออกไปจากชีวิตลูกด้วยเถิดนะเจ้าคะ
ถ้าคำอธิษฐานของพึ่งเป็นจริง ลูกจะยอมเป็นแฟนพึ่งหนึ่งเดือน สาธุ
แก้วนี้จริงดิ
มันต้องแบบนี้แหละ
หืม ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
พึ่งเดี๋ยวก่อน
ไอ้ นี่ชอบพึ่งหรือปีใหม่กันแน่
ผมไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นอ่ะผมชอบผู้ชาย
ฮะ
ฮะ แล้วมาทำดีกับพึ่งแล้วก็ปีใหม่ทำไม
ผมก็ต้องดูแลเพื่อนดีอยู่แล้วครับส่วนวันนั้นไปส่งปีใหม่ก็เพราะ
ฮัลโหล ฮะ ตอนนี้เลยเหรอแม่ โอเค โอเค เดี๋ยวรีบไป ฮัลโหลไอซ์ตอนนี้ว่างไหม พาปีใหม่ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยดิด่วนๆเลยนะ เออ พวกแกวันเสาร์นี้ไปไหนกันอะ
ว่าจะพาพึ่งไปวัดอะ
อ้าว แกไม่สบายใจอะไรหรอพึ่ง บางนาพึ่งเป็นไรอะ
ปล่อยมันไปเถอะ แต่แกก็โตแล้วนะปีใหม่ จะทำอะไรอะก็คิดให้มันดีๆ
งอนกันปะเนี่ย ฮัลโหลไอซ์ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยคืนก็ได้ ว่าแต่พรุ่งนี้ไปส่งเราที่วัดอีกนะ โอเคโอเคแล้วเจอกัน
ความซวยมาตกที่ฉันอีกแล้ว
ซวยอะไรแก
ก็ฉันกับบางนาไปบนกันมาเรื่องไอ้อะ
อย่าบอกนะว่าพวกแกใช้สูตรเดิมอะ <laughs> พวกแกนี่รีบร้อนกันจังเลยเนาะไม่ถงไม่ถามปัญหากันเลยสักคำ
ไม่น่าเลยเรา
ฉันก็บอกแล้วไงว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นไงล่ะทีนี้เคลียร์ชัดเลยไหมเล่า
อะไรกันเหรอครับ
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังตอนนี้ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
งั้นเรามาเริ่มแก้บนกันเลยดีกว่า
ก็ได้ ไปครับเมีย
อืมค่ะที่รัก
ถามอะไรกันไม่เคยเห็นคนเป็นแฟนกันเหรอครับ
ไปค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ขอโทษครับ เธอครับต่อหน้าต่อตายังจะนอกใจเขาอีกเหรอ
คนนี้แหละสเปคเลย
ไอ้พึ่งกับ หยุดบ้าผู้ชายนิ้วนิ้ว
เธอรอเขาก่อนนะรอเขาเลิกกับไอ้นี่ก่อนโอ๊ย